พาไปชมมวยครับที่เวทีลุมพินีเมื่อวานนี้ครับในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิกไกลครับเป็นศึกใหญ่เลยครับวันนี้ก็ได้ชมกันไป4คู่ด้วยกันครับวันนี้ก็ยังมีไฮไลท์ครับมาให้ชมกันอีก1คู่ครับ เป็นคู่นี้เลยครับคู่รองสุดท้ายเลยครับแหมจะบอกว่าคู่เอกก็ไม่เชิงครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับในมุมแดงครับโคตรมวยสารคามเจอกับทางด้านของน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาวครับ ถือว่าเป็นพิกัดที่ ต่อกันหลายปอนด์เลยครับแสนชัยนี่ต่อให้น้องโอ3ปอนด์ครับ132ต่อ135ปอนด์ คู่นี้ก็เคยเจอกันมา5ครั้งน้องโอแพ้ทุกครั้งครับแพ้มาหมดครับวันนี้ก็หวังจะมาแก้มือให้ได้ครับ ต้องบอกก่อนว่าขอขอบคุณครับภาพ การเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับโดยจากทีมงานบริดสปอร์ตครับแล้วก็สนามมวยเวทีลุมพินีครับที่เอื้อเฟื้อที่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำไฮไลท์มาฝากแฟนๆครับ นี่ครับน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาวกับ3ไฟต์หลังของแสนชัยครับ ก็มี2ไฟต์ล่าสุดเนี่ยคือแพ้คะแนนเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูทั้งคู่ครับก่อนหน้านี้ก็ชนะก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีมาได้ครับ ส่วนน้องโอ๋นี่ครับมีแพ้คะแนนชาวหมวกทองสอยุพินดาครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดมาแจ้งเกิดครับ เอาชนะคะแนนเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9ได้สำเร็จครับ ถือว่าวันนี้น้องโอต้องการจะแก้มือเต็มที่ครับแพ้มา5ครั้งด้วยกัน คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเก๋าเจอเก๋าเลยครับ เป็นคู่ ที่ประมาณคู่10คู่11ของรายการเมื่อวานนี้ครับตามใบรายการนี่วางไว้ที่ คู่ที่10นะฮะก็เพราะว่ามีมวยรอบ King Fighter ขั้นกลางครับแล้วก็คู่นี้ เป็นคู่ที่ต่อยก่อนคู่ชิง นี่ครับนาจ้อมกลางวันเล็กเพชรยินดีครับก็ขึ้นมาถอดมงคลให้น้องโอไปดูไฮไลท์กันในยกที่3เลยครับ เกมวันนี้ครับ2ยกแรกนี่ต้องบอกว่าทางด้านของ น้องโอทำได้ดีครับแต่ว่าราคายังอยู่เสมอน้องโอครับ มีจังหวะวางแข้งตั้งรับแล้วสวนโต้เน้นๆครับ พยายามต่อยสไตล์เดียวกับนัดที่ไฟต์ ล่าสุดเลยครับชนะคะแนนทางด้านของเพชรพนมรุ้งครับตั้งรับรอสวนหนักจังหวะ รับแข้งแล้วสวนแบบนี้ครับแต่ยังไม่โดนครับ คุณพี่โบ๊ทครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับวันนี้แต่งตัวหล่อครับเป็นพิธีกรในมวยรอบคิงไฟเตอร์ด้วยครับ แล้วก็เป็นคนดูแลค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ น้องโอพยายามวางแข้งครับอย่างมั่นใจแล้วก็ตั้งรับเข่ารับแข้งซ้ายครับตั้งเข่ารับไว้ครับแสนชัยสวน เดินเข้าหาครับ แสนชัย ยกนี้น้องโอรับลอตโต้ได้ทุกดอกครับสีหน้ายังมั่นใจอยู่ครับพยายามวางแข้งขวาจับในแสนชัยโต้ด้วยเข่า รูปร่างนี่เท่ากันเลยครับน้องโอได้หนากว่าครับ3ปอนด์ พยายามเดินจับในครับแสนชัย น้องโอบิดวัดพลังกันครับ น้ำหนักนี่ เยอะกว่าพละกำลังในการโต้นี่เหนือกว่าแน่นอนครับน้องโอ แสนชัยก็ต้องหาจังหวะวางแข้งดัก น้องโอวางขวาแสนชัยสวนซ้าย แต่ยก3นี่ส่วนใหญ่จะสวนแลกแข้งกันครับดูครับ น้องโอ๋เตะก่อนเลยครับปล่อยให้แสนชัยต้องโต้ครับ วางซ้ายอีกครับแสนชัยแต่จับวงในน้องโอ๋ ตีเป็นชุดครับแล้วหมดยกที่3หมด3ยกนี่น้องโอ๋ครับ ขยับต่อ2ช่วงตัวเลยครับ ไหลไปครับ 2-1 3-1 แหมแสนชัยนี่ เครื่องร้อนช้าหรือเปล่าครับ หรือว่าไฟนี้นี่น้องโอ๋จะแก้มือได้ครับเดี๋ยวต้องดูครับอีก2ยก กรรมการธนงพุ่มพานิชครับเห็นผู้ห้ามบนเวทีครับ เมื่อวานนี้ก็มวยคู่สุดท้ายนี่ครับจบประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเลยครับ ดูกันเต็มอิ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นครับแฟนมวย เข้าไปชมกันค่อนข้างหนาตาครับ ยอดเข้าผ่านประตูที่เก็บได้รวม จนถึงสุดท้ายเนี่ย 3,500,000 เลยนะครับ 3,567,750 บาท ต่างชาติเข้าชมนี่350 คนครับ มีทยอยมาตามทีหลังอีกหลายคนทีเดียวสำหรับชาวต่างชาติ มาดูยกที่4ครับแสนชัย ต้องบี้เลยครับเป็นรองครับ วางแข้งโอ้ยสวนครับ น้องโอเตะขวาแสนชัยเตะซ้ายโอ้เกี่ยวลูกนี้หล่นครับน้องโอเกี่ยวแสนชัยล่วงลงไป ยำเดินครับแสนชัย วางซ้าย ทุ่มมาครับแสนชัยกระทุ้งซ้ำอัดเข้าไปที่เชือกครับ ทำได้เหมือนกันครับแสนชัย น้องโอยังตั้งรับครับ วางแข้งขวา วางขวาอีกแสนชัยตับแล้วโต้ วางซ้ายแสนชัยเดิน ตีซ้าย บิดมาสลับตี พลิกวางแข้งวางเข่าขวาครับ น้องโอก็มีจับตีเหมือนกันครับแสนชัยก็โต้ครับ น้องโอนี่ดูว่าจะมั่นใจครับ ใส่หนักเลยครับตั้งรับ แล้วสวนแสนชัยมีซ้ายครับ แต่โดนตัดล้มอีกครับแสนชัยแต่ไม่เป็นอะไร แม่แสนชัยก็ยังไม่เข้าครับ ยกนี้นี่วางแข้งได้หลายครั้งหลายคราครับหลายจังหวะทีเดียว น้องโอเข้ามาเตะก็ยังติดอยู่ ดูเชิงดูจังหวะแสนชัยวางลำตัวเตะแล้วจับแล้วสวนวางแข้งซ้ายเดินจับ น้องโอพยายามบิดแสนชัยแทงเข่าซ้ายแล้วหลบได้ หมดยกที่4ครับ โอ้โหต้องบอกว่ายกนี้แสนชัยครับแข้งซ้ายแกเข้าลำตัว ต่อเนื่องครับหมดยกนี้ ราคาบนล็อกครับขยับไปเรื่อยแล้วครับ 2-1 ต่อครับแสนชัยขยับต่อเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ 3-1 ครับก่อนขึ้นยก5นี่ครับโอ้โห เซียนมวยมองเลยครับแสนชัยมาต่อแล้ว ยกสุดท้ายน้องโอต้องเดินหาแล้ว วางขวา พยายามขยับวางแข้งขวาติดอยู่ จับอุ้ยเตะซ้ายครับแสนชัย โยกครับขยโยกโยก วางขวาหลุดไปครับน้องโอ๋ ตั้งรับตัวแสนชัยครับ ทำได้แล้วเตะแข้งซ้ายโอ้โหเต็มสีข้างครับ น้องโอ๋ครับยังไงครับหาช่องทำยากเหลือเกินครับตอนนี้ เดินเข้าหาครับ ต้องมีหมัดเลยครับไปปลายแบบนี้ ขยับมาเตะเตะเตะโอ้โหเตะหลุดไปครับแสนชัยเฉียวใบหน้าไปนิดเดียว ปลายยกแล้วครับน้องโอ๋ พยายามไล่ต่อยหมัดแต่ว่าแสนชัยก็ขยับหนี คุมแล้วครับแสนชัยแม่โชว์แล้วครับแข้งซ้าย น้องโอ๋เข้ามาติดแสนชัยพลิกตัวหลบครับโอ้โหดูครับ ไล่ยังไงครับเนี่ยไล่ยังไงน้องโอ๋ ไหวหรือเปล่าครับ มีโอกาสได้ต่อด้วยนะครับหมด3ยกนี่ยังต่ออยู่เลยครับแต่ยก4แสนชัยมาวางซ้ายครับ ยกสุดท้ายขึ้นมาแสนชัยคุมเลย น้องโอ๋จะไล่ไหม ไม่เอาแล้วครับ โอ้โหถ้าแพ้อีกนัดหนึ่งนี่ก็เป็นการแพ้6ครั้งเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ น้องโอ๋ครับ พยายามต่อยต่อยต่อยแม่น้องโอ๋ก็ไม่เอาแล้วครับสุดท้ายก็ ครบยกไปครับ ก็มาขอโทษขอโพยกันครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเจอกันมาถึง6ครั้งทีเดียว แหมมีแกล้งกันเล็กน้อย รอการประกาศคะแนนครับ สุดท้ายครับก็ ไม่มีปัญหาครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเอาชนะคะแนนน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาวไปด้วยคะแนน 49-47 2 เสียงแล้วก็ 49-48 1 เสียงครับวันนี้ผมฮอกแฮกเกอร์ต้องลาไปก่อนเลยครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ